สบายดีเพ่อแพี่น้องผมไปมดปุกปุกสุคนเนาะก็ได้มาพบพวกกับบ่าวอ้วนอีเส้นเ้าเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้เข้าไปหาครอบครัวของน้องไส้บัดที่ว่าเก็บผักตบไปขายเนาะก็ซึ่งว่าได้มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะก็อยากให้บ่าวอ้วนนี่เข้าไปสัมภาษณ์กับครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้มาอยู่ที่หมู่บ้านของน้องไส้เป็นกระเทียบห้อยเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้น้ำพาท่านผู้ชม คุณยายใจบุญเนาะเข้าไปสัมภาษณ์ครอบครัวของน้องสายบัดเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโอเคเราไปพี่น้องเราเนี้กว่านเได้จเขาไปหาทางพอของน้องสายบัดเพิ่นเนาะนี่เพิ่นก็อยู่นี่แหละสบายดีสบายดีสบายดีเอออันนี้กเป็นลูกเจ้าอะ่ะแมงอ๋อเป็นลูกหลานเด้แม่งแล้ว Chú nó sai cho này đúng, đúng, đúng sai bắt cho này của bà nhặt tài ông hiền rồi oh. ông hiền mất rồi trậu ông hiền mất rồi trậu oh má sài nó má sài làm miếng miếng trậu bự chưa à dồi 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 sài dồi này dồi này hơn dồi này hơn khoa oh này hơn khoa trậu này là ông hơn khoa ảo tổ này bên hơn hơn khoa trậu à oh phi nông <laughs> ตัวนี้บ้าอ้วนคือว่าบูมแม่นะนะนาเพลื่อนไฟเคื่นอนยางนะเป็นบ้าอ้วนคือว่าเป็นแบบเป็นข้กไก่ขอ้ขอ,อยางเนี่ยนะจริงผู้มแมนอนเป็นบอลที่ว่าเพื่อนเพื่อนคว้าตังอยู่คอกินเพื่อนเนาะใน,อน,นะโอ้โอเนี่เหยียเพื่อนดูนี่เนาะสบายดีเไยสบายดีสบายดีเออกำลังยันยู่นี่ ยังมันอยู่ล่าเออล่าเนาะม,มีลูกน้อยนี่ตัวมีลูกน้อยเนาะนี่คือนั่น,นบ่อลนั่นเคลจะเป็นบ่อนที่ว่าเขาเจาะดังไฟเนาะดังไฟแตงอยูก่ก็กินห้วยพี่นอ้องเออ,เอ,อวันในน้อยอยู่เนาะในเพ,พื่พี่น้องคลือว่ามันคอกไก่ทีนิดเนะาะตะกินมินบอลเพิ่นแตงยูก็กินห้วยพี่นอ้องนี่ คือว่านะที่ว่าทางเขานี่ไหลมาหมกขนมห้กับลกูกชายเจ้าสุดแล้วเนาะการทานมาโดนเหล่ากับดดมีผู้ใหญ่ใจบุญก่อนมีทานผู้ช่หยหะไรทานเนาะก็เลยแนนาำห้กับทางเขานี่มามหาครอบครัวของพินเนาะกอย่อยางก่อเขาก็ได้มาทำ ชาวบ้านนอนเขาก่นเดี๋ยวเขาเจาก็ได้แนะน้ำว่ามีครอบครัวหนึ่งที่ว่าก็เป็นครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าทุกข์ยากคาดคืนเนาะในนี้ก็เขาก็ได้เข้ามาตามที่ว่าเพิ่นแน้ำเหมันน้ำเนาะก็คือเนาะก่อนเมื่อก่อนขออนุญาตถามซื้อเสียงน้ำเน็ตจะซื้อนั่งก่อนซื้อห้ามซื้อห้ามเ้าอะ อายุจักปีละสามสิบเก่าสามสิบเก่าปีเดาเป็นคนที่ฐานมันเกิดอยู่นี่แหละแม่คนอยู่โบนอยู่บ้านไปคนมาอยู่น่ะแม่แม่ไปเอาผวาไหมอยู่บ้านนี่แหละคนเลลงไปนําแม่ตอนเวลาน้อยมาอยู่น่ะแม่แม่เอาผวาไหมผวาไหมก็บรมักเลยไปเป็นท้านมาแล้วมาเอาเมียเมีย เมียหลักๆลงงานอยู่คนเดียวคืนเดือนห้อนมามีไม่ยังลงเมียเอาเมียแต่งคนเดียวเอาแต่งกันมาจักปีเราเอากันมาน่ะโอ้ได้หอดสิบปลายปีสิบปลายปีเราไม่ไม่รู้ต้องการจักคนน่ะเหลือหกคนรู้หกคนเนาะเจ้ารู้หกคนเนาะตัวนี้เป็นเพื่อนเจ้าเลยตัวนี้เนาะจ้า คือทีสส้่งดนเนาะต่เนี้เราสั่งจากปีเอ้เจ็ดแปดปีเจ็ดแปดปีเมงมันก่อนหลายเพื่อนเนาเพื่อนนี่เพือนนี่จะตั่งในอดเจ็ดแปดปีล้วเนาะเจ้าอ๋อแล้วนี่ลูกจอนไปเุ้ยมดเนาะเขาไปมืดแล้วไปเุ้ยมดทุกคนเนาะเจ้าเลี๋ยลูกน้อยสงคนเมสองคน ก็เนาะเราอยากมาถามชีวิตการเป็นอยู่ของเจ้าหน่อยมันก็เป็นเจ้าหน่อยในน้นำว่าปุเป็นขุขุกทุกข์ยากเนาะมันก็ทุกข์ยากแค่คือติว่าชาวบ้านในแนะน้ำเข้ามานมานบ่เน,นาะนะเป็นให้หนาตะกาจเจ้าของบ่มีอะไรนี่ไให้หนาก็บบ่มีบ่ม,มีเลยบ่ม,มีมีไม่ยังพ่อแม่บ่มีแม่ก็ไป เอาั oh, วไม้ฮัมมกก่นกูมีมีแต่ลูกกกเข้าก็ลูกเมียมเก้าเข้าก็เอามดัดเป็นหนได้ไมั้งแล้วบุมีให้บุมีหมนา้าเราสมุสรุวันเนี่ยจะเอาข้าวใส่กินจ้งายยงไปแต่ละวันมาซื้อกินใส่ลูกแด่กับลูกเขาเฮียนแดกกับมีเด่กพิ่นนี่นแหละเดี๋ยนี้ลูกใหญ่ก็อย่างใครนั่นนึงลูกก็ช่วยซอกแดก อตอนพี่ลูกอย่างน้อยบาทดูมีแต่เอาคนเดียวแสดงว่านี่มันมีิคชอบจ้างมาซื้อเข่าซื้อน้ำกินแล้วก็ส่งลูกเฮียนหนอเจ้าโอ้ี่นอ้องเหนอตาลุนล้นตอนน้ำไหลลูกแปะกับเขาเฮียนมดทุกคนแหละเขาเด็กเขาต้งเฮียนมดทุกคนเลยเนะาะลูกนี้เด็กเขาเขาเฮียน เขาเฮียนมัธยมเนี่ยเขาเฮียนปฐมเนี่ยปฐมก็เข้าสองคนมัธยมก็คนนึงแล้วตะกี้มี็สองคนคนนึงก็ออกแล้วฮอดมอชีก็ออกแล้วคนนึงฮอดมอชี่เราออกเจ้าลูกกบออกแล้วนี้คือเวียนเล่าไปใส่ไปอยู่ต้นพึ่งไปต้นพึ่งไปจ้างไปจ้างเขาถือว่าลูกชายเจ้าคนหนึงนี่เดี๋ยวออกเฮียนเนาะออกแล้ว อ๋อคงเฮียนมากสิว่าจะไปโชคเปหาเงินซอยพอนะอะมกเรี่องดูคอบครูวเรี้ยงดูน,อน้องอนอกเพราะว่ารูปเจากกทั้หมดนด่จะมีหคนหนอก็อมีผู้ย้ายผู้หนึงอนาะผย้าหน่ะตจองเด้ออกกคงเฮียน,นอโอ้มาชอยแบกพระละน้ำพอนอ่อมีตาลุตตุนไลนาะ่ี่ว่าเป็นเด็กตตวยักเฮี้ยนอยู่แต่ว่าไม่มีเงินอนอก แล้วสมุนสุวรรณนี่เขาเขาเจ้าก็มีกินอยู่อ่ะมีมีได้ซื้อกินเอาสมุนสมือซื้อกินสมุนสมือเจ้าสมมติว่าไปจไปจ้างเนี่ยบุมมีบอลไปจ้างกับบมมี่เขากินมั้งเอออ๋ออย่างมีไห้มีนามีไอ้มีนาคือเพิ่นได้หรือเปล่าเพิ่แล้วดินดินที่ว่า เจา้าต่างท่อนนี่มันดินของเจ้าอ่ะแม่นะเป็นดินของเจ้าเนะาะตอนนี้ใครเนาะมีดินอยู่เนาะมีดินอยู่ก่อนจวมาไม่บอลชีวิตชีกินนั้นเดี๋ยวนี้เนาะโอ้หน้าตะก,การว่ามีมิเตอร์ปรับจาางทุกมือ้อทุกวันเนาะแต่มีเบียร์เพลสมีเงินเจา้จาเจา้าเจ้า มืนขอขอ,ขออน nhà า,ายรอบเงินเเดี๋ยวบอลกจะด้น้ำพาทานไปสมเนาะรอบเงินเลาเนาะน้เาเนาหนักนิดน้อยน้องเนี่ี้ก็จะมุ่งมุ่งอยากฆ่าอยางเงี้ยนะจะมุ่งอยากฆ่าเอก็บรรมณ์น่ะฝนตกน่ะจุกัวเลยไพี่น้อนงนี่นนนกนะากขา,ขขาดมืแล้วลุกหักมาแล้วไพี่น้อ ต,ตัวนี้นี่จะเป็นน้ำสังเพื่พี่น้องนี่จะเป็นน้ำสางตัวน้ำสางนี่แม่นแถวสาย้นำเนี่ยโอ้จอดี๋ยวคุณน้ำสางใส่เอาเพื่นพี่น้องนี่เลืกสมควรนเพื่นพื่น้องพอขออนุ่ใหญ่เด็ดท้ายถึงกันไหนอ่ะเออได้เลยอ่าเดีย๋ยวนี้ขอก่อนจะได้ขออ,อน<ำ>ุญาตหั่ ปัวตัง้ตงกลางมารับอุยอยู่ตัวตัง้ตงจะของเงินเนาะเพราะเขาจะได้ก,กวดาดพื้นทั้งในเงินเนาะนี่ขันใดของเล่าก็จะได้เอาไม้ไผ่ในเฮ็ดเองเนะงเาะพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่ไม้ไผ่ตัวนี้เขาจะมาบ,บักเป็นหู้เราก่อนตัวนี้จะจะเป็นขันขันมากก่าเจ้ไม้ไผ่เฮ็ดเนาะว้าหยั่นมันหักมะ <c oughs> นี่ตัวนี้จะเป็นเสียเป็นซ่านขึ้นไป่าเล่าเนี่หักมไม่เลือเมื่อไหร่เนาะแล้วเขาจ้าอยู่ได้ยังไงเนาะ นี่เป็นจะเป็นพื้นที่ว่าเทาจะยำขื้นนะพื่อนเพื่อนเนาบัดเสียวขนาดเลยนี่หักแตกมั้งเราเพื่นเพื่อนเนาะถ้ามดอยูยูน้อกันนี่เป็นเปดคนเราครับนี้เนาะโอ้เพือนพี่น้องเจ้าเจรื่อจังไรเปดคนเนาะอ้ามุดหนึ่งเพื่นเพนื่อนเน,นาคือบุดไต่ไฟปะ มีเงินดีใช่เออโอ้พี่น้องบอ่มีบ่มีไฟฟ้าไฟาฟ้าอยู่เพื่อนกับบ่มีพ่นพี่น้องก็เลื่อมือแคบๆอยู่เพื่อนพี่น้องนี่เจ้าอยู่ไหนจังไดแปดคนอยู่น้ำกันพี่น้องโอ้โตโตนั่นก็เป็นห้องนอนว่嘛เจา้าห้องนอนลูกชายก็โอ้ถือเป็นห้องนอนน่้อยพีนน่น้องนี่ โอ้มืดแด็ดพ่อแม่พี่น้องอกระเถิดว่าไฟหลในนี่ตรงนั้นจะเป็นหนาค่าแล้วก็มันจะส้องเห็นฟ้าเห็นเดินเห็นดาวเลยพ่อแม่พี่น้องเวลาฝนตกในอัจจิหัวแหลวกันนี่โอ้ตรงนี้ก็คือว่ามันก็จ,จะได้เอาพยางเนี่ยบางเองพ่อแม่พี่น้องตัวที่ว่าเอาพยางบางหันเวลาฝนตกมากพวกหัวหรอเปล่าห,หัวน้อ ตัวนี้ก็เือเป็นเพื่อนของเราเป็นบอลนอนบอลหนังเลยจะบอกมีบอลยู่เลยพ่อแม่พี่น้องมิเตฟนอนเต็มหมดเลยเพราะว่าเฮือนหลังนี่ก่อมันประมาณสามเมตรคุณสี่เมตรนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนเฮือนหลังนี่เนาะตัวนสามเมตรคุณสี่เมตรแล้วเนาะสามเมตรคุณสี่เมตรเราพ่อแม่พี่น้องมันก็จะโดกหลายเราพ่อแม่พี่น้องมันก็จะมืดเด๊ว่าบ่มีไฟเนาะ น่เนาะที่ว่าไผ่นั่นคือปุ๋ยไกคือว่าบุตยโตน้ำพี่น้ำนองมาใส่ก็นคนอื่นก็บบุ้ทึกกันบุ้ทึกกันแล้วก็คิดกันปุ๋ยโ<อ>เองเลยโอ้่อเองผมมีเงินอีใส่ขาตะค่ายแดีใส่มัดเลยมีเงินอยจะได้เข้าคุณยังเงจะดึงเข่าเนาะหาเงินมากผมไปเต็มซื้อเข่าแล้ว,<อ>วก,ก็ชงลูกเพียนเนาาะกกรลูหนอเป็นาตาชงสานแล้วลายเน่ยพี่น้อง ไฟฟ้าที่ใส่หนเ่ือนกับบุมีเดี๋ยวนี้นะ่ะเล่าวนะ่ะแต่นิ้เขามาใส่ส้ามบ้านนอ้ใส่เขาดึงไม้มาสร้างบ้าน,าานขึ้นเหมือนร้านป้ายเขาใส่โอ้เหมืนมอนเขาสร้งร้านส้ามบ้านยักษ์เอาไฟฟ้าเขาใล่กับ,กบุมีงเ,<อ>เงินเ<อ>านาะอ จริงมากก่ายักจอบนาลูกๆเจ้ามืดทุกคนเนาะนอมากก่ามันสายแล้วเนอก็ไปโรงเรียนมาไปโรงเรียนเด้อ้วก็รู้ทยกพวกผย้ก่อนไปจ้างเจ้านาะนเพิ่รู้ทักพมุดเข้าจไปทายเขาเปยักท้ายอืมอือเนี่ยเขายักเขอถามหนอสมมติว่าหลังจากที่ว่าเขามาทายที่เขาไ่ทายหูปเราลงไปเรามีถึงจะมามีผู้ย้ายใจบุญ ท่านผู้ชมหลายๆท่านานหลังจากที่ว่าเขาได้ครับสมคลิปนี้ล้วเนาะสมมุติว่าเขาเจาะยักโซ่เลือนะเจ้าะเจ้าะยักไขยักอคอยเป็นโซยังในบนนุญตุลนะโซ่เลือนยังลองล่องลอง่ลองขอเนี่ยเป็นท่านี้ใหญ่าิะบุญยักโซ่เลือเนอี่ยจริงใจก็อย,กยอ,ยกอยากให้ช่วยมิยังก็อยากให้ช่วยโอ้มิยังก็มีเทุนสิ่งทุกอย่างก็บา <laughs> งคนญ่ว่า เงินย่างของมีเยอะเลไปฟ้าดึงแล้วก็ได้ใจไปตามเยังของผมมีเงินอยากเอาแต่ไพฟ้าถ้าเอาไปจาะไปจ้างบ่มีเงินส่งลูกเรียนไปจาะไปจ้างส่งลูกเรียนแด่ลูกไร่คนไปจาะไปจ้างทันซื้อข้าวกินแด่เดี๋ยวนี้ขั้นผู้ใหญ่เจ็บุญพ้นยักษ์โซลเลือเนาะทางครอบครัวของไอ้เอ๋ยก็ยากอย่างพ้นซอยเป็นเอาไพฟ้าเขาเฮือนเนาะโอ้ ตามติดบุญวัฒนาเนาะบางทีก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเรืออบพวักของเจ้าวฮู้เนาะทําบ้นเหนี่ยวก็บ่มีอย่างไรเนาะก็เที่ยวเงินเหนี่ยช่วยเรืออบพวักไอ้นี่ใน้บุญตุ่มกันเนาะเพราะว่าก็จํานวนเงินในหาชิพันเพื่อนเนาะหาชิพันเกียร์เบาหวันก็จะได้มอบให้กับทั้งหลายทั้งหลายคน เป็นการโซเรือรในบางต้นเนาะคือเจ้าวางเจ้าให้เหมือนด้อันคนน้อยในก็มันย่างรูปกันมันมันตัมเพิ่นเข้อมันีอยู่นี่ไม่นแหละอันพ่อไม่เนี่ยก็มีโอ้มีเสถียรปั้นหรือว่ามันเป็นลูกเข้าเลยอันนี้เรื่องไรเลเป็นแม่แม่แม่เนี่ยอาผัวไม้อยู่นี่เนาะโอ้เอามาผัวไม้อยู่นี่ก็มันบุบเพราะเพราะไม้ก็ ว่าักว่าักลูกเนาะลูกลูกก็จะเป็นต่องใดลงอยู่เพ่นผู้เดียวเนาะอันนี้เนาะเอาเราคือว่าที่ว่าเงินเอาให้ทั้งไอ้นี่หาสิบพันนี่จับไว้เมยเงินของเราเด้เป็นเงินเป็นเงินของผู้ญี้จะบุญเพิ่นนี่ฝากกับใจลลายฟักมาให้ทิว่าเราจบไป็นท้ายคลิปวันใดเนาะเป็นข้อที่ว่าทุกหญ้าคัดคืนแท้นะเขากดจะได้การเสือเรือในเบื้องต้นเนาะ จอจารย์แว่าได้ครับเพื่อนที่นี่แล้วเนาะแล้วในในก็ยักไข่ยักคอยเจ้าเนี่ยปวดพ่อเนี่กับผมย่จะบุญคพื่อนเนาะเจ้าขอบใจไร้ไร้เจ้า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 เอาเรื่องมาพอดนีแเขาก็ได้หูเรื่องเล่าชีวิตการเป็นยุคก็เป็นจริงของเจา้าเราครับ ก่อนที่ไหนขอลาตัวก้าวก่อนเด้อที่ไหนขอลาตัวก้าวก่อนเพราะว่าเขาก็อนที่ไหนเทศภารกิจบนอื่นเติมมันเนี้ยก่อนอนุญาตมาที่เศร้ามาที่เศร้ายังบุกเคล็ดอยู่หนอลูกเจ้าเนาะมีแต่มมือมือหน่าล่ะห้ามมาเลยท่านจีบจับก็จะแตที่ไหนมันนัดทั้งกับพ่อของเจ้าเนาะจับลูกเจ้ามัดทุกคนนั่นแหละใจเลายเาาเเอด้อที่ก้าวก่อนเด้ออาไปดีเอาโชคดีโชคดีก้าวก่อนโอเคผมไปน้องเนาะ คือเทียวูคเขาเห็นน้ำกันแหละเพี่น้องเนาะครอบครัวของสายบัดเพิ่นเนาะก็เป็นครอบครัวที่ว่าทุกหนักคัดเคิร์นีลีเพื่นพื่น้องเนาะแต่เชว่าเล้ามันไม่อายน้องน้ำกันนี่หกคนเพื่นพื่น้องก็ถึงว่าไอ้โคของเล้าผู้ใหญ่ก็จะได้ออกของเียนเลยเพื่นพื่น้องเขาหอดมอชีหอดมอชีหลุดก็จะได้ออกของเียนออกของเียนก็ย้อนว่าความทุกหนักเพราะว่าที่ได้ออกเียนมาซอยพอเนาะ สอกเบีย้ยหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินแล้วก็ส่งนองเฮียนเนาะทางปุบท่อายก็เลยได้ออกเฮียนก็อสองสารเล่าหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เบ้าอ้วนก็จะได้ก็ลาทานผุดช้มไปซ้ำนี่เนาะไปเจอกันไหมในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คนติดต่างรับส้มต้องกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่หากว่าทานผู้ชมทานใดพุ่งย้ายจะบุญทานใด ได้เข้ามาส้มคลิปนี้แล้วทมมัก,กว่าเมตตาสงสารครอบครัวของทั้งน้องสายบัดเพื่อนเนาะก็สามารถที่จะโพพันธ์มาทำมาอบอวนได้คือเขาปุ่มแม่พี่น้องบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสภาพบุญท,ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอวดท้ายในคลิปต่อไปเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปุ่มย่าเจบุญที่อุปถัมภ์ทนเสือเหลียและบุตรว่าในครั้งนี้เนาะก็คอยเพิ่นตรงยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะหายได้ความไข้จะหายหนี่ การพัฒนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นสิ่งที่ทานได้มาในมื้อนี้ก็คอยกลับไปหาต่อท่านโดยท้าวพระท้าวพนโมชั่นุเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสอนสำหรับคลิปนี้ว่าวนก็จะได้ก็ลาดทานผู้สมไปซธรรนี่เนาะไปเจอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ